ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมโกไก่อีกนะครับ เจอกันอีกแล้ว อ่า โนเดียละ แล้วก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาหลายเดือน เออผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงมันเบาๆ หรือเสียงมันแหบๆนี่คือไม่สบายนะครับ ตอนนี้กำลังป่วย คือตอนก็ไม่สบายมาสองสามวันแล้วล่ะ ยังไม่หายเลย <coughs> เออเกมนี้ผมไม่รู้ชื่อนะ นี่เลยชื่อมัน ผมจะขอเรียกว่ากระป๋อมน้อยผจญภัยแล้วกัน กับเออตัวอะไรก็ไม่รู้นะ มันเหมือนเออปิกาจูเลยอะ <coughs> หยุดหยุดหยุด มันออกนอกเรื่องแล้ว อ่ะ เราจะมาเล่น เอ้ย เราจะมารีวิวนะ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้เข้ามา เอ้ย ไม่ได้อัดคลิปเลย คือปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่าเนื้อที่เครื่องผมมันน้อย แล้วก็ ไอ้แอปอัดคลิปที่ผมใช้ในปัจจุบันตอนเนี้ย มันกินเนื้อที่เยอะมาก เออผมมาอัดคลิปรอบที่แล้วอะได้เจ็ดนาที แล้วมันก็เนื้อที่เต็มเฉยเลย เนื้อที่ผมก็มีอยู่ตั้งแปดร้อยกว่า แต่แค่เจ็ดนาทีเนื้อที่เต็มแล้วมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากอะ <coughs> คือผมก็เลยแบบ เฮ้ย แบบนี้กูจัดคลิปได้ปะวะ ก็ไม่มีโอกาสได้อัดนะครับ จนมาถึงรอบนี้นะครับ คือแบบล้างบางเครื่องนะครับ เอาออกทุกอย่าง แล้วก็มาเล่นเกมสเปคน้อยๆ คือแบบเนื้อที่น้อยๆ แบบนี้เลย มาอัดคลิป <coughs> ก็เกมนี้จะเป็นเกมแบบ อืม <coughs> ไปข้างหน้านะครับ ก็คือแบบ ให้ตัวเนี้ยไปกิน เอ่อ พวก เอ่อ เอ่อ มัน มันเหมือนปิกาจูอะ เออ เอาเป็นว่า อืม ผมขอเรียกว่า เออ คนก็ได้ คนก็ได้ เอา เอาคน ถึงมันจะเหมือนปิกาจูก็เถอะ เออ แล้วก็เกมนี้จะมีการอัปเกรดนะครับ ตัวละคร ก็เพิ่มเลือด แล้วก็ มีหลอดค่าอาหารด้วยนะ อ่ะ หลอดอาหารกับหลอดเลือดก็จะเป็นหลอดเดียวกัน แถบเดียวกัน แต่ว่ามันจะลดลงเรื่อยๆ เหมือนเป็นค่าความหิวอะ ยิ่งหิวเลือดก็ยิ่งลดเร็ว แล้วก็มีค่าเกราะ อันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ไม่รู้นะ อ่านอังกฤษไม่ออก อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นค่าเกี่ยวกับเหรียญทองนะครับ ก็คือเนี่ยโกคอย คือเหรียญทองนะ ส่วนอันนี้เป็นแบบ เหมือน เป็นการแบบพุ่งแบบใช้ skill แบบ skill พุ่งนะ เป็นแบบ <coughs> นั่นแหละ skill พุ่ง ส่วน skill นี้ เอ้ย ส่วนลองมานี่ ไอ้กลมๆนี่คือ ที่เป็นบอลลูนนี่ก็แบบ ทำให้ตัวเราพองตัวนะครับ แล้วกินศัตรู มันเป็น skill นะ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อไอ้ skill พุ่งของผมเลยนะ คือ พุ่งแบบมันจะแบบง่ายๆคือพุ่งไปนะ แต่ว่าตัวมันจะกว้างขึ้นนะ ตาม skill บอลลูนที่มันแบบยิ่งกว้างมันก็ยิ่งเก็บได้เยอะอะง่ายๆ ส่วน skill นี้ก็เป็น skill เหมือนแบบ อ่า ดูดเลือดมั้งน่าจะเป็นดูดเลือดแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือไม่ก็เลือดไหล ส่วนอันนี้เป็น max skill นะ max skill นี่ก็คือจำนวนการเก็บ skill ของเรานะ หมายถึงว่า skill แบบไอ้พวกเป็นบอลลูนอ่ะ มันจะมีชาร์จอยู่ตรงขวามือด้านล่างสุดนะ ซึ่งมีสามารถอัพเต็มก็ได้สี่ชาร์จ แล้วก็จะมีแบบโบนัสสมบัติเสริมนะ ถ้าเกิดเก็บครบเซตมันก็จะแบบเออมีเพิ่ม max อะไรพวกนี้ให้มันอีกรอบนึง อันนี้เป็นเอ่ออัปเกรดเกี่ยว item คือ item แบบพวกในฐานขึ้น เหรียญเพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วก็เออฆ่าศัตรูแล้วก็ได้เลือดเยอะขึ้น max เลือดอะ max เลือดเยอะขึ้น แล้วก็มีปอดนี้ก็น่าจะเป็นแบบอ๋อ skill นะ ก็คือ skill บอลลูนอะเราสามารถพุ่งเพิ่มได้อีกสี่ครั้ง แล้วก็ไอ้ข้างล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโอกาสเกิดใหม่นะมั้ง แต่ว่ามันสามารถทำให้เกิดใหม่ได้นะ ถ้าคุณมี item นี้ <coughs> ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดเสียงมันแหบ แล้วก็มีบางช่วง เอ่อไอ แล้วก็แบบมีอาการเจ็บคอนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ คือไม่สบายจริง แต่ก็อยากอัดคลิปอ่ะ เออ อยากลงคลิปไม่ได้ลงมานาน ก็เราจะมารีวิวเกมนี้กัน ประมาณที่ อ่า นี่คือ item ที่เราจะบอกนะ แล้วก็เป็นสมบัติเสริม สมบัติเสริมนี้ก็ หาได้สองวิธี คือวิธีแรกเติมตังค์ วิธีสองคือดูโฆษณาเพื่อเปิดกล่องนะ ผมแนะนำวิธีนี้ คือสายฟรีเล่นได้นะครับ ถือว่าดีที่สุดละ หรือไม่ก็จะมีอ่าโหลดเกมนะ ไอเกมพวกนี้สเปคน้อย คือโหลดมาแล้วก็มารับกล่องได้นะครับ อย่างเกมละหนึ่งกล่องนะ คือโหลดมาติดตั้งปุ๊บก็มารับกล่องแล้วถอนการติดตั้งมันก็ได้นะ เพราะเนื้อที่มันน้อย ก็ตามนั้นนะครับ เกี่ยวกับสมบัติก็ ก็คือการเปิดกล่องมันจะสุ่มกล่องนะ มันจะสุ่มในกล่องนี้แหละ ซึ่งกล่องเนี้ยมันไม่ต้องดูโฆษณาก็ได้นะ ไม่ต้องดูโฆษณาตรงนี้ก็ได้ มันจะมีให้เก็บตามด่าน ก็คือเก็บตามด่านเนี่ย มันจะ เออ กล่องนี้มันจะรีทุกๆชั่วโมงนะ มันจะมีกล่องเก็บตามด่านเนี่ย คืออันนี้เราก็ดูโฆษณาเอาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้จะก็คือต้องเก็บกล่องให้ได้ เราถึงจะดูโฆษณาได้เพื่อเอาของ ก็จะมีทั้งเงินทั้งไอเทมแล้วก็สมบัติ นี่คือสมบัตินะ นี่คือสมบัตินะครับ มันจะเป็นหมวกเราใส่ได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอ่อเก็บครบเนี่ย มันก็จะมีโบนัสเสริม skill พิเศษ อย่างเช่นอันเนี้ยมันจะเขียนอะไรสักอย่างเกี่ยว skill มันเขียนว่า skill อะ แล้วก็อันนี้นะครับ มันน่าจะไม่แน่ใจอะแต่ว่าอาจจะเป็น coin อาจจะเป็นเหรียญก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อ่านไม่ออก <coughs> ก็ตามนั้นนะครับเนี่ย แล้วก็สมบัติแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีความสามารถบวกแตกต่างไปนะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่าโบนัส เอ่อ ไม่ดี เอช พี Boost มันผมไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ แต่ผมขอเรียกว่า เอช พี Boost นะ เนี่ยมันจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเพิ่มเลือดนะ ส่วนเอ่อไอ้ด้านล่างมันเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบมันเป็นทักษะ skill ที่เสริมในด่านนะ ก็คือเราเก็บเต็มหลอด มันจะเป็น skill แบบ เออเป็น skill ให้เลือก ใช้ติดตัวไปนะครับ ซึ่งอัพได้ คือเต็มสุดสามขั้นนะครับ นี่ก็จะมีหลายสมบัติ <coughs> ซึ่งสมบัติแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะปลดล็อกตามจำนวนเอ่อระยะทางที่เราไปนะ ระยะทางสูงสุดคือสมบัติขั้นสูงสุดของระยะทางเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นขึ้นนะ หรือไม่ก็หนึ่งหมื่นประมาณนั้นแหละนี่สามารถสุดท้ายมันได้มาแล้ว ซึ่งอันหลังๆเนี่ยผมไม่ไม่ได้นะ คือปกติเล่นหลักหมื่นขึ้น ก็ส่วนการอัปเกรดก็จะแนะนำไปทาง บอลลูนก็คือ skill บอลลูนคือการขยาย แล้วก็เอ่อ bonus boost ไม่ไม่ใช่ boost มันเป็นแบบ boost แบบพุ่งไปเนี่ย เห็นว่ามันจะเขียนว่า เออพันหกร้อยอันนี้ก็คือระยะทางพันหกร้อยเมตร ที่เราสามารถพุ่งไปได้ ส่วนไอ้ skill แบบ เอ่อบอลลูนนะไอ้ skill บอลลูนเนี่ยจะทำให้เราตัวใหญ่ขึ้น ก็คือจะเก็บของได้กว้างขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็เอ่อ gold coin อันนี้ก็เพิ่มแบบแต้มเหรียญจำนวนเหรียญอะแต้มเหรียญนั่นแหละ ไม่ได้เพิ่มจำนวนนะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ <coughs> ก็คือแนะแนะนำว่าให้อัพสามอันนี้เป็นหลักนะ แล้วก็วิธีเล่นคือแบบถ้าเกิดคุณจะปั๊มเหรียญ ถ้าคุณจะปั๊มเหรียญคุณก็ อ่ะทำอย่างนี้เลย เนี่ยพุ่งไป อ่ะเก็บเหรียญนี้ครับ คือแบบมัน easy easy อ่ะ เพราะว่าคุณแนะนำว่าเทิร์ดอัพสามอย่างแบบผมได้แล้วใช่ปะ แนะนำเทิร์ดเป็นอัพเป็นเลยปะ ขออภัยนะ <coughs> เออสาม skill นี้คือ เออหลังเต่านี่คือตัวถึกขึ้นนะ แล้วก็ฟันดี <coughs> ขออภัย มากๆ ฟันนี้ก็คือเวลาเรากินเนื้อของศัตรูเนี่ย มันจะเพิ่มเลือดนะ ส่วนในเสาสัญญาณนี้ก็จะเพิ่มจำนวนเหรียญ สมองนี้ก็จะเพิ่มแบบ boost อี เอ็กซ์ พี ที่เราสามารถเก็บได้เนื้อคือเก็บเนื้อแล้วแบบ boost อี พี เพิ่มขึ้น ส่วนลูกตานี่ก็จะคือ จะยิงลูกตาออกจากตัวนะ ส่วนในหนอนเอ่อห่อหุ้มด้วยเจลเนี่ยก็จะเป็นแบบ อ่า barrier ป้องกัน สามารถกันได้ทุกอย่างภายใน <coughs> ภายในระยะเวลาที่มันกำหนดนะ ส่วนเอ่อปากนี้มันก็จะเป็นแบบ ยิงเลเซอร์นะ ก็คือยิงเลเซอร์โจมตีศัตรู ส่วนหนามเม่นนี้ก็คือ <coughs> เป็นการแบบสลัดหนามโจมตีศัตรูนะ อ่ากระเพาะนี้ก็จะเป็นแบบ อืม ทำให้เอ่อ หลอดเลือดเรายุบช้าลงนะ หลอดเลือดเราจะยุบตลอดนะ เป็นหลอดอาหารด้วย มันจะทำให้ยุบช้าลง ส่วนรูปกล้ามนี้ก็จะเป็นการรี skill ก็คือไอ้ skill พุ่งบอลลูนด้านซ้ายมือด้านล่างสุดนะ ก็คือมันจะทำให้รีเต็มหลอดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ส่วน skill เนื้อนี่ก็จะเป็นแบบอ่ามันจะมีเนื้อตกมาจากฟ้านะให้เราเก็บ คือสามารถเพิ่มเลือดได้แล้วก็จะเพิ่มหลอด อี พี ให้เราด้วย แล้วก็ <coughs> ลูกตุ้มนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อมันจะเป็นลูกตุ้มหนามลอยอยู่รอบๆตัวเราคอยชนศัตรูทำ damage ได้ครับ <coughs> เอ่อแมลงนี้ก็จะเป็นแบบแมลงปีกนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อมันเป็นแมลงยิงติดตามนะจะยิงโดนติดตามศัตรู แล้วก็ลิ้นนี้ก็จะอ่า มันจะ ดึงศัตรูมาใกล้ตัวเรานะก็คือไม่ไม่ได้ดึงศัตรูมาใกล้มันจะแดกศัตรูเลยแหละ หัวใจนี่คือการเกิดใหม่เพื่อเอาง่ายเราสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งถ้าเกิดเลือดเราหมดหลอด แม่เหล็กนี่คือการสามารถดูดเหรียญแล้วก็ดูดเนื้อเข้ามาใกล้ตัวเราได้นะดูดเนื้อเหรอ <coughs> เอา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 เราไม่ยุ่งนะ โทรศัพท์รวนจังเลย อ่าหัวใจนี้ก็จะมี skill คล้ายๆกับ อ่าลูกตุ้มหนามรอบๆตัวก็คือ มันจะทำให้แบบเออมี item แบบลูกตุ้มอ่ะมันเป็นหัวใจแหละ ลอยมาชนศัตรูนะมันจะอยู่รอบๆตัวเราสามารถสูงสุดได้สามกัน แล้วก็อ่าเออไอ้รูปอืมสไลด์มีปากนี้ก็มันจะยิงเออศัตรูนะ ซึ่งประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าให้แนะนำว่าเน้นอัพสามอย่างแล้วก็ดูโฆษ เออเจอกล่องก็ดูโฆษณาเอาด้วยนะครับ เอาของกดครับ ก็หลังจากเราดูโฆษณา เสร็จนะเราก็จะสามารถเปิดกล่องได้ นี่ อ่ะ ไอเทมซ้ำก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญนะส่วนไอ้พวกนี้ก็ทองนั้นก็เป็นตังค์ เราสามารถดูโฆษณาอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาเหรียญสองเท่าได้นะ ก็ตามนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมาก เกี่ยวกับเกมนี้ นี่คือการรีวิวจบสิ้นแล้วคือง่ายคือรีวิวเสร็จแล้ว แนะนำว่าอย่างที่บอกไปว่าแนะนำว่าให้อัพหลักๆสามอย่างคือ เหรียญแต่ว่าเหรียญนะเอาไว้ทีหลังก็ได้ แนะนำให้อัพบอลลูนกับเอ่อไอ้ ลูกไฟเนี่ย ก็คือระยะ หนึ่งพันหกร้อย เมตรก็คือแบบเป็น skill พุ่งไปนะครับก็คือบอลลูนอันเนี้ย แนะนำว่าให้อัพสองอย่างนี้ให้ตันนะครับแล้วก็อัพเหรียญด้วย เนี่ยเอาง่ายๆคือสามอย่างเนี้ยสำคัญสุด สำหรับสายปั๊มเหรียญนะก็คือแบบ <coughs> นี่แหละนะครับ ง่ายๆคือพุ่งไปนะครับ พอง่ายๆพอพุ่งไปเรื่อยๆนะครับเรา อืม จะถึงแบบเออจำนวนแบบ จำนวนที่เราจะพุ่งเสร็จนะก็ กดออก นี่เอาเหรียญเห็นไหม แค่นี้ง่ายๆนะครับสามหมื่นเหรียญ ดูโฆษณาเอาได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ดูโฆษณานะมันนาน ไม่ชอบนะครับคือจะดูโฆษณาก็ต่อเมื่อเปิดกล่องนะ เพราะว่าสมบัติพวกนี้จะสามารถได้จากการเปิดกล่องเท่านั้น ก็ตามนี้ครับจบการรีวิว ก็แล้ว อืม <coughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าแบบ เครื่องมันแบบไม่เอื้อมเลยต่อการถ่ายคลิปจริงๆ แล้วก็เออแล้วเราก็แบบ คือเราไม่มีเกมแบบจะมาลงมาจริงๆเกมมีเยอะแหละแต่มันไม่ถูกใจอะ <laughs> เลยไม่ได้ทำลง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เออ จริงๆผมอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับเออเรื่องเล่าการเล่าเรื่องด้วยนะ การเล่าเรื่องนี่มันไม่ใช่แบบเออ อืม ไม่ใช่แบบเอ้ยเล่าเรื่องแบบแนวนิทาน แนวนิยายเหมือนที่แบบเอออดีตเคยแต่งนะ <laughs> อันนั้นคือแบบช่วงนั้นกำลังเฮิร์ตแบบเฮ้ยอยากเป็นนักแต่งนิยายว่ะก็เลยแบบแต่งไปอย่างนี้เออแต่ว่า ปัจจุบันนี้ก็ไม่แล้วนะครับถึงจะแบบเฮ้ยมีความคิดบ้างแบบเฮ้ยเราก็อยากเขียนอะไรพวกนี้นะแต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบเฮ้ยแบบจริงจังแบบเหมือนแต่ก่อนแล้วไง ก็เลยแบบไม่ได้ทำนะ แต่ว่าก็ อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับช่องเอออยากทำแบบช่องแบบเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวบ้าง แต่ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเด็กเราก็คิดทำไว้ว่า แค่เรื่องส่วนตัวเนี่ยมันจะมีใครมาสนใจวะคือเราไม่ใช่ซุปตาร์เราไม่ได้เป็นดาราเราไม่ได้ดังเราไม่ใช่เน็ตไอดอล คือแบบ เราก็ต้องหาจุดเด่นในการมาทำคลิปว่าแบบ เฮ้ยถ้าเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองเราจะรับเล่าเรื่องส่วนไหน ผมถ้าผมคิดเนี่ยผมว่าแนวทางแบบเล่าเรื่องแบบแนวตลก มีในเอ่อแอนิเมชันประกอบมีภาพประกอบอะไรพวกเนี้ย หรือเป็นมีประกอบอะไรพวกนี้ก็ได้ มันน่าจะเออให้มันตลกเว้ยมันเข้าได้แต่คือมาส่วนอีกส่วนนึงคือผมเป็นคนที่ขี้เกียจตัดต่อแล้วคือตัดต่อไม่เป็นด้วย ก็ประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าไอ้เรื่องการเล่าเรื่องแนวเนี่ย <laughs> ไอ้ ลิ้นพันเรื่องการเล่าเรื่องเนี่ยผมสามารถเล่าเรื่องได้นะเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือผมอาจจะไม่ได้บอกคือไม่เคยบอกด้วยซ้ำ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะหลากหลายความคิด ไม่รู้ว่ามันใช่แบบเอ่อการแบบไม่ใช่ไม่รู้ว่าแบบเป็นคนหลากหลายบุคลิกหรือเปล่านะเพราะแบบบางทีความคิดเราก็ตีกันคือมันมีสี่ห้าความคิดอะที่คอยตีกันนะ ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองเป็นบ้าละแต่ก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าแบบเอ้ยบางทีความคิดนี้ถูกความคิดนี้อาจจะถูกแต่อาจจะเป็นแบบมุมตรงข้ามกันเหมือนแบบ เอ่อ สมมติว่าเป็นฝ่ายแบบ อ่ะเป็นฝ่ายแบบโลกสวยกับฝ่ายมองมองความแบบโลกความเป็นจริงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะตีกันอยู่ในหัวคือแต่เป้าหมายในวันก็คือแบบบางทีก็อาจจะแบบมีจุดประสงค์ดีๆแหละแต่ว่ามันแค่คนละด้านเฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> โคตรเลยเนี่ย นี่แบบเฮ้ย เอ็งภาพอะไรของเอ็งวะ ไม่ได้เกี่ยวกับเกมแล้วเว้ย ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบนี้ก็เออใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับชอบมากๆกดติดตามด้วยนะครับ เออก็ เดี๋ยวคลิปเล่าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปทำช่องแยกดวง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองทำดู ละมั้ง แต่ก็ไม่มีคนดูหรอก <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้เอ่ออากาศมันร้อนมากก็ ดูแลสุขภาพดีๆครับเดี๋ยวจะ ป่วยผมได้ ถ้าดูแลสุขภาพไม่ดี ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้ ก็ อาจจะได้เจอกันในรอบเดือนหน้า <laughs> หรืออาจจะ สามสี่เดือน รอเลยนะครับถ้ามีโอกาสจริงๆเราจะทำคลิปนะครับแต่ว่า ไม่มีโอกาสเลยไม่ได้ว่างเลย แล้วก็ไม่มีจังหวะได้ทำเลย บ๊ายบายนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปมากๆครับ